ครับผมมาพบกับคอนเทนต์ เพื่อนปุ้ยเพื่อนเทรด EP ที่ 40 นะครับ ไปดูกันนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่างเว้นจากงานประจำเราก็มาทำคลิปต่อนะครับ ก็เทรดไว้ตั้งแต่ออเดอร์นี้ก็ตั้งแต่ประมาณ ช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายค่อนข้างจะอาจจะมีเวลาบ้าง ในบางวันนะครับ แล้วแต่สถานการณ์ก็ว่ากันไปนะครับ ออเดอร์นี้เป็นค่าเงิน AU นะครับ ค่าเงิน AUD USD นะครับ AUD นี่ก็คือเป็น ค่าเงินดอลลาร์ของออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ USD ก็เป็นดอลลาร์ของอเมริกานะครับ เป็นค่าเงินฝั่งทางเอเชียกับฝั่งอเมริกานะครับ ตลาดมันก็จะเปิด ไม่เหมือนกันก่อนกันหลังกัน เป็นเวลาก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่า ง่ายๆนะครับ วันนี้ช่วงนี้กราฟเป็นเทรนฝั่ง buy นะครับ เราไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ราคาวิ่งขึ้นมาหาเส้น moving average เข้าไปหาราคา เราก็มีการย่อตัว เราก็เข้านะครับ อันนี้เป็น time frame 1 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ ก็เข้าไป พอเข้าไป ภายใน ชั่วโมงหรือไม่ถึงชั่วโมงหรือชั่วโมงกว่าๆนะครับ ราคาก็วิ่งขึ้นไปชนเป้าหมายเราแล้วก็วิ่งไปต่ออีกนะครับ ถ้าดูเฉลยแล้วจะรู้สึกว่า โอ้ ขายหมูอีกแล้ว ก็ เหมือนเดิมครับ ขายหมูเรื่อยๆ ก็ดีกว่าโดนหมูกัดนะครับ หรือว่าโดนรถหมู ย้อนมาทับนะครับ เพราะว่าประสบการณ์ ใน EP แรกๆที่กลับเข้าสู่ตลาด Forex เนี่ย คือ โดนหมูกัดบ่อยนะครับ แล้วก็ โดนรถหมูทับตายบ่อยนะครับ ด้วยกะว่าจะ ลากหมูไปเชือดไกลๆ หวังกินหมูนิ่มๆ เอาจริงๆแล้ว ช่วงที่มันเป็น sideway มันก็จะ โดนลากกลับมาเชือดนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นเทรนแต่เราก็ ระบบเราแล้วก็ ประสบการณ์ใน EP ก่อนๆมันบอกว่า เราโฮไว้นานมันก็เชือดเรา เราขายหมูได้เรื่อยๆ เชือดหมูได้เรื่อยๆ ก็เป็นอีก การ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการเข้า ออเดอร์แล้วก็การทำ EP Content เพื่อนปุ้ยเพื่อนเทรดตอนนี้ก็ เดินทางมาถึง EP ที่ 40 แล้วครับผม ก็คงอีกหลายร้อย EP ตามที่พูดไว้นะครับ เพื่อรักษาคอนเซปต์ที่ว่า ยิ่งให้ยิ่งได้นะครับ แล้วก็เทรดเดอร์1,000 TP ก็คงจะพยายามให้ทำให้ได้ตามนั้นครับผม ก็ขอบคุณครับผม